เป็นอะไรบอกก่อนไปกินอะไรมา
ฮะ
ทุบดีมั้ง
เขาผมยังไม่
ทะลึ่ง ไปนอนพี่จะนอนแล้วไปนอน เอาไหน เย้ ไปนอนเย้ โอ้ ไป
อะ
ออกไป เอาไปแบบนี้แหละ
ออกไปยังไงออกไปไม่ได้แล้ว
ใส่กางเกง
ไม่ได้แล้ว
กางเกงอยู่ไหน
นู่น
ใส่
ใส่ทำไม
จะใส่ไม่ใส่ จะใส่
ใส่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 
ต่อย โอ้โห ไปแล้ว
ไปไหน
ไม่
นี่
อะไร
ดู
ดูอะไร
ไปแกล้งแล้ว
อะไรไม่จริง
ไปแกล้งแล้วนี่
มีอะไร
มีกล้องไง นี่ นี่แล้วก็น่ะ
โอ้โห
นี่